เอ้ยตุ้ม
เรียบร้อยแหมโดนลุมไม่ต้องห่วงหมอผมกำลังไปช่วยผมไม่ปั่นแล้วผมกำลังไปช่วยไม่ต้องห่วงแฟนเดี๋ยวพี่ไปช่วย
โอ้โห เอาที่แล้ว
เสียเสียเสียสติมันมันมาแล้ว
โอ้โห
พี่ไปช่วยแล้ว
โอ้
พี่ไปช่วยแล้วไม่นะแพนแฟดไล่ เปิดกดกอทองเลยเชี่ยกดกอทองอีกแล้วโอ้ย
เออมีกดกดทองเลย
อย่าทำผมอย่าทำผมอย่าทำผมอย่าลุมผมอย่าลุมอย่าลุมอย่าลุมอ่ะ อย่าทำผม อย่าทำผมอย่าทำผม อย่าทำผมเออ
มันขึ้นทางรถไฟ เราจะดักลงจากบ้านรถไฟเลย
หมอหมอผมช่วยอยู่แฟดไล่ ลิ้มรสพลังแห่ง lightsaber ลิ้มรสพลังแห่ง lightsaber น้อง นี่แน่ตาแตกไป เย้
หันล่างกดหัวเกียร์
เย้มาดิครับก็มาดิครับ มาดิครับนี่นี่สองด้วยไม่สนไม่สนนะ
ไม่ดีไปละ อุ้ยมันไล่พี่เกิด
เฮ้ยสาวน้อยมาสาวน้อยมาเฮล สาวน้อย สาวน้อย สองตัวสองตัวเฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่
อย่าทำผม ผมขอโทษที่ทำอะไรพี่ไว้ผมขอโทษผมขอโทษครับพี่ พี่ชายอย่าทำพี่ชายพี่ชายพี่ชายอย่าลุมผมพี่ชายพี่ชาย เรียบร้อยตายฮะ เรียบร้อย ตายเลย
ไม่ใช่
มันถึงเวลาของพี่ละ
เฮ้ยเชี่ยแล้ว ตายตาย
ถึงเวลาละ
โอ้โห
แฟชไลค์ เพื่อนเดินไปทางเดียวกันเลยว่ะ
อะไรคะ โอ้ยโอ้โหตายแล้ว
เดิน ซ้ายขวาเลย
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว โอ้โหดอกค่ะ จะเข้า
อีแน่แฟตไล่เฮ้
เฮ้ยมันเข้า มันเข้าแน่เลยอ่ะมันโดนไฟฉายไปแล้ว
โอ้ยบิ๊กใส่เลยบิ๊กใส่เลยว่ะ
อ๋อ นอน
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาเอ้ย
แม่
เอ้ยตีรถเก้าอี้สมหน้าวายวายอีส่องไฟฉายแฟตไล่มา
อืม เป็นเลย
แฟตไล่ตาแตก
เออเรียบร้อย
ตาแตกไปน้องตาแตก
โอ้โหตรงนั้นก็กี่คนหน่อยวะ
โอ้โหโคตรเยอะ เฮ้ยชิบหายโดนไล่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 ไม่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 ตรงนี้ไม้หมดตรงนี้ไม้หมด
เออ อุ้ยไม่มีใครช่วยเลย
ตรงนี้ไม้หมดน้องพี่ พี่มาช่วยแล้ว พี่มาช่วยแล้วน้อง
โอ้
แฟตไล่
ไปฉายไปไปฉาย
ไฟฉายขยายผลเออเรียบร้อยหัวทิ่มเลย
เฮ้ยมาให้เล่นเลยว่ะต้องไปเล่นลงเลย เจ็บแผล
เออ ปลาขวา
เฮ้ยน้องตั้ง อุ้ยหือทำเลย แผล
อีแน่ พลังแห่งแฟตไล่
โอ้
ตาแตก
ดูแบบนี้
ตาแตก
เจ็บ โอ้ ขอโทษขอโทษ
นี่แน่ แฟตไล่
เอาเลยเอายิ้มกันเอายิ้มก่อนเอายิ้มก่อน
แฟตไล่ แฟตไล่ไฟฉายขยายส่วนนะ โคตรปั่นป่วนนี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสองตัวสองตัวแมนชิบหายแล้ว
เฮ้ยไอ้ไม่ติด
ไปแล้วแมนหนีก่อนแล้วไม่สนไปแล้ว
โอ้โห
แว้นหนีก่อนเลย
สัตว์
ถึงเวลาละ
เล่นแล้ว
ถึงเวลาเล่นของเล่นพี่ละ
เอาแล้วไฟฉาย
ไฟฉาย สองอันเลยพี่มาแล้วน้องลูก้า มาดีมาดีก็มาดีมาดีอู้ อู้ตาแตกตาแตกมาดิ ไปไหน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  ไปไหน อย่าซ่อนข้างหลังกำแพงสิอย่าซ่อน ไอ้บิงนี่แน่ตาแตก ตาแตกไปดิ
เสียใจ
เฮ้ยอะไรข้างๆวะ เอออย่าอย่าทำผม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  อย่าทำผมอย่าทำผม มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับใครบอกใครบอกอย่าทำผมมาดิมาดิแต่จริงก็มาดิ เอ โคตรเด็กเกรียนเลยแม่งอี โคตรจะเด็กเกรียนเลยวะ ว้าวมันเอาพี่มันเห็นพี่ชิบหายแล้วอูยางขอโทษอย่าทำกูอย่าทำผมเลยขอโทษ อย่าไปอัดผมมือ
เดี๋ยวเอาไปเลย
จุดจบคนปั่นป่วนตายห่าเลยไม่ล่ะมึง เสียเส้นเสียสติชิบหายเลยแม่ง ช่วยด้วยหมอหมอเฮลหมอเฮล
นี่นะคะที่บอก
นี่มันเล่นเกมไม่ได้ทำไมมันเหนื่อยจังวะ เล่นเกมจริงไม่ได้ทำไมมันเหนื่อยแท้
ยังจะเล่นในไฟฉาย
เอ มีต้องใช้คุ้มเอ เฮ้ยมันมามาเพื่อนปล่อยกูปล่อยกู
แต่เสียงหลงจริง
มันมาไปแล้วไปแล้วชิบหายชิบหาย
เสียงหลงเนี่ย
It's time to lightsaber อีเน่ อีเน่ แฟตไลแฟตไล โอ้ยไปแล้วดิ
อุ้ยอุ้ยมันตี ตีกระเด็นออกนอกประตู
เตอร์ยอมแพ้เลย พี่ไม่ได้เสพพี่ขายพี่ไม่ได้เสพแต่ขาย
โอ้